เพราะฉะนั้นถ้าจะออกนอกประเทศเนี่ยมันก็คงไปได้อย่างเดียว คือหมายถึงว่า supply
ครับผม
แบบแบบ OEM อย่างนี้ไปก่อนซึ่งซึ่งมันก็จะตรงไปตรงมาเลย
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าผมว่าโจทย์ตอนนี้ก็น่าจะซึ่งซึ่งพอฟังอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็น supply chain ของของการ trade อ่าปกติมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าราคาถูก
ครับ
ราคาถูกคุณภาพดีส่งของเร็วอะไรอย่างเงี้ยตรงเวลาอย่างเงี้ยมีมีแค่สามข้อนี้เองอ่ะซึ่งซึ่งเราก็ไปหาลูกค้า
ครับผม ครับผม
ซึ่งถ้าลูกค้าทุกคนเราไปเขาเคยซื้ออะไรอยู่ เราถูกกว่าดีกว่าเร็วกว่าเขาก็น่าจะยินดีที่จะจะสวิชเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เออทีนี้ผมก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะเริ่มจากการ เริ่มจากการติดกระดุมเม็ดเม็ดนั้นก่อนว่าแบบเอ๊ะเลยเรามาลองดูซิว่าว่าหนึ่งสองสามเนี่ยเราติดอะไรแล้วลูกค้าเขาเป็นใคร หรือแม้กระทั่งลูกค้าเดิมถ้าเขาเคยซื้ออยู่หลายเจ้าเนี่ย เขาเขาสามารถ consolidate มาเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ด้วยความที่ตอบคำถามแค่แค่สามอย่างเนี้ยว่าถ้าเราถูกกว่านี่กว่าอันนี้กว่ามันมันย้ายมาตรงนี้ได้ไหมก็น่าจะเป็นโจทย์อันแรกครับ